สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ JIJI Studio ฮะ
ไอ้ยะ
วันนี้เรามามีน้องใหม่
นะ
น้องใหม่แกะกล่องนะฮะ
อืม
เอ่อคือ midi Keyboard
อืม
Alesis qx ยี่สิบห้า เราจะมา unboxing unboxing แบบ
อ๋อ
real ๆเลย
อ่า
โอเค เพิ่งมาสดๆร้อนๆ
มี unboxing แบบไม่เลียวไหม
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ่าเปิดเปิดมาครับ
โอเค โอ้ย โอ้ยยัง
ยัง
มานะครับ
โอ้โห
ยัง นี่นะฮะ ซีนมา
ซีล
ซีล อะซีลซีน
ซีนซีน
ซีลเอ้าไม่รู้โอ้ย
อ่า
เด็ด
ซิคอยโย
อืม
อ๋อ
ทิ้งไป อะไรไม่ใช่
อันนั้น manual เหมือนเดิมอะ manual ซีดี
manual โอเคแล้วก็มีสาย ยูเอส
สายยู
บี
เอส บี
แล้วมี driver
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอดูอันนี้ใหม่ Alesis qx ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้า Key Advanced ยู เอส บี midi Keyboard Controller นะครับ
อ่า โอเค เรามาดูพี่พระเอก
อ๋อ
งานนี้กัน โอ้ยสีดำเท่กระฉูด โอ้โห มี patch control ปาบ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 สี่อัน
ปุ่ม มี pad สี่อัน มี knob knob หมุนกี่อันเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
knob
knob อืม
อ๋อ
กี่อันวะสองสี่หกแปดแปด
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นแบบแบบฟรี อันนี้จะมีมีคลิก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 นี้ด้วย
เออมีคลิกคลิกด้วย
โอเค
อ่าฮะ แล้วก็มีตัว อันนี้เป็นหน้าจอ
จอบอกเลข
จอบอกเลข อันนี้อะไรวะเนี่ย
แทงหวย
บวกลบ เฮ้ย เราก็ไม่ได้เราไม่เคยเล่นเลยนะ
อุ้ยมืดมืดมืดเดี๋ยวบังบัง
นะ โอเค
อ่า
อ่า แล้วก็เป็นบวกลบ แล้วก็มี octave นี่คือที่ผมหานะฮะ
ทานสพง transpose
ใน ใน ในรีวิว
อืม
ไม่ค่อยมีบอกว่า octave มันอยู่ตรงนี้ อ่า
อ๋อ
มันต้องมีอยู่แล้วทุกตัว แต่ผมอยากรู้ไง ใน YouTube แม่งไม่มีบอก
อ๋อ
อ่า
อยากรู้แค่นี้ก็เลยต้องซื้อมาเพื่อรู้แค่นี้
เออ ก็เลยซื้อมารู้เลยว่ามันแม่งมี แม่งมี
พอรู้แล้วจบ
จบ
เลิกไม่ใช้แล้ว
เธอพอ เฮ้ย แล้วมี transpose นะฮะ แล้ว pitch modulation
อืม เอ้ยอันนี้มีแบบสปริงเด้งกลับได้ปึ๊บปึ๊บ
อ่านี่นี่ปกติมีตัว ตัวนั้นมี
อ๋อ ตัวที่บ้านผมไม่เด้งกลับ สงสัยพัง
พัง
<laughs> โอเค
โอเค อันนี้ก็เป็นตัว
ปุ่ม
play stop ตัว reverse
เดินหน้าถอยหลัง
อ่า
ลูป
ก็ loop อ่า
ก็แล้วแต่เราจะตั้งอ่ะเอาไปตั้งเอาเอง
อืม เล่นยังเล่นไม่เป็นนะ ยังเล่นไม่เป็น
ไหนละ in earn out เอเป็นยังไงบ้างข้างหลัง
ไอ้ตัวนี้แผ่น เอา โอเคดูข้างหลัง
ไม่มีรู midi ไม่มี
มีครับ midi out
<laughs> ต้องมีดิ ไม่มีได้ไง
อ่า midi out แล้วก็มี ยู เอส บี เป็นปกติแล้วก็เป็นปลั๊กอะแดปเตอร์
นี่ ปลั๊ก เสียบให้ถูกนะ เดี๋ยวช็อตพังอีก
เฮ้ย อันนี้ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์เหรอ
ใช้ไฟ ยู เอส บี ครับ
ยู เอส บี เหรอ อ๋อ โอเคอ๋อไม่เลือกได้
อันนี้เผื่อเผื่อไปต่อออกเออ นี่ไง
ยู เอส บี off power
อ๋อ
เอ อ งงปะ ในรีวิวอื่นไม่มีนะ ไม่มีบอก
อ๋อเกิดเราอยากจะใช้ power เอาอะแดปเตอร์เสียบแล้วก็เสียบออกไปลำโพงลำโพงอะไรอย่างนี้เหรอ
อ่า อ่า เออ ลำโพงนี่ได้เลย
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นตัว sustain
เสียบ midi out sustain คือที่ไว้เหยียบไปเหรอ
ตัวเออเป็น pedal อันนี้ตัวเขียดเหยียบ
อ๋อ
pedal อันนี้ไม่สามารถต่อเป็นเสียงออกได้
ก็ต้องไป midi out ไปที่อื่น
เพราะเป็นอ่า เป็น midi midi out แล้วก็ ยู เอส บี
อ๋อ
เท่านั้น อ่า โอเค เออแดมแดมแดมดูสภาพ
โอเค
อืม โอเค แล้วดูในนี้แป๊บเดียว รีวิวเดียวจะไปกินข้าวแล้ว
อ่าโอเค
หิวหิว
สั้นๆสั้นๆเหมือนเหมือน
อ่า แมนดู
เหมือนคนเสื้อดำ
เหรอ โอเค อันนี้ต้องวัดนะเนี่ย อย่างเงี้ยใช่
เฮ้ย
อันนี้
คิว เอ็กซ์ ยี่สิบห้า
Alesis คิว ยี่สิบห้า
อันนี้
แล้วก็
อันนี้
อันนี้เป็น
manual
manual นะฮะ
เอ้ยไม่ไม่อันนี้ Ableton Live
อ๋อ เป็นไลฟ์ อืม อันนี้เป็นโปรแกรมนะฮะ
อ่าใครไม่มีก็ลงปุ๊บ
อ่า
เล่นได้เลย
โอเค เอ้า ไม่ อันนี้ไม่ต้องใช้ driver
อ๋อเหรอ
คือเสียบได้เลย มันเป็น plug and play
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ อันนี้ ยูเอส
ยู เอสบีโอเค
บี โอเค
ใครซื้อมาถ้าไม่ใช้ก็เอามาให้ผมเดี๋ยวผมเอาไปใช้
<laughs> โอเค หมดแล้ว แค่นี้ ทั้งหมดทั้งปวง
สั้นๆครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็คือ
โอเค
Alesis
สั้นๆ
คิว เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะ
คิว เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ครับ
อืม
Alesis จี จี Studio บายบาย
ตามนั้น เย่
แบบ เอ่อ ภาคเฉพาะ บายบาย